บายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน
สบายดีป้าลุง
กินข้าวเด้อพี่น้อง ลาบเทาใส่หัวหอย แต่บ่มี เอาลงซะก่อนได้บ่ฮะ หมากข้าวโพดนะ เออ เอาลงซะก่อนก็ได้ เออ ต้มหมากข้าวโพด หมากปายมาน่ะก็ได้เต็มแท้ๆ
สบายดีพี่น้อง กินลาบเทา ว่าสิไปหาขี้ตก ยายจื้นชวนไปหาเอาเทา
<laughs>
เลยไปเอาเทา
บ่ได้กินแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย ลาบเทาใส่หัวหอย หัวหอยนำแม่ตา แม่ตาแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง บ่มีแต่หมากถั่วเนาะแม่
หมากถั่วบ่มีหยัง
ต้มก้างปลาใส่นำ กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ พ่อมีกับแม่มียังอยู่เตาพี่น้อง ยังบ่ได้มา กินก่อนพี่น้องเอ้ย ถามทุกคนกินนำหลัง
บ่ก่อนได้มันบ่าย 2 แล้ว
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเด้อ มื้อนี้หมากข้าวโพดค่ะดิ หน่วยสามีผาวาเต็มปูรูอยู่
คำนี้แหละซื้อของแม่เฒ่าน้อย คำนี้แหละซื้อของแม่เฒ่าน้อย หมากปายของเรา
อันนี้ยังขายได้
สามสี่หมากก็ 10 พัน
หมูเนาะ หน่วยน้อยได้เนาะ น้องพี่น้องกินข้าว ลาบเทา แซ่บๆ กินข้าวเที่ยง บ่กินแต่เฮาลาบเทากัน บ่มีแต่หมากถั่วใส่
เขาก็เคยกินมา น้องนั่นบ่แซ่บ น้องนี่แซ่บ
หมากไผหมากมัน คันมีหมากถั่วใส่ก็คัก
จักบ้านได้ขายถั่วปีละถั่ว เขาปลูกงานหนูถั่วปีเขาปลูกเนาะ เห็นเมียไปหน่อยสิ
พวกเขาเจ้า มันอย่างหมด
มีสละเซียวเขาปลูก
ไปแล้วบ่ ลาบเทาก็เฮิงจะได้กินเทื่อนึง ช่วงน้ำพาเขาเจ้าบกมันก็บ่อยากมีเท้าเป็นไง
มันบกเลย
พวกเขาเจ้าใหญ่เขาเจ้าเอามาปล่อย
มันเกิด
เกิดเอง ว่าเปิดเพลงเนี่ย เอาออกมาเขาอยู่ หอยหลายๆ ค่ะ มา มาลูกมา กินข้าวมา ยัง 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 กินข้าวนะ อาบนะ แล้วก็ตื่นแต่นอน อาบนะ ยัง ยัง มันมาเกาะนะ อ่ะ ยังไงเนี่ย ให้เพื่อนกิน กิน นี่กินนะ แซ่บได้ค่ะ มันนิ่มๆ นั่นๆๆๆ เอาตัวมันใหญ่ ตัวนี้ มันจะหมดใหญ่ กินแล้ว นี่ ไม่เอา เอา เอาไงสะ เอาลาบเทานะ เอา เอายังสะลูก เอาละ เอายัง เอานี่ ว้าว ตื่นนอนมาผัดไปแอบแม่มา ปุ๊กชิง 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 หามาเบิ่งกล้องให้แม่หน่อยกว่า พาแต่ลง เอายังสะ บักหล่าเอายัง เอายัง เอานี่ นี่ โอ้ย บ่ได้เหาะ
เอา
เอาแล้ว มาจ้าก่อนครับ เอา มา มา มาจ้ะ บักเฒ่าเอ้ย บักหมาเฒ่าเอ้ย โอเคพี่น้อง เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดี